สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาจ้า มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆอีกแล้วจ้าพี่น้อง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสะดุ้งจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งสะดุ้งแบบน้ำฮ้อนนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ เด้งๆเลยค่ะ เส้นขนมจีนยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง น้ำซาวก็นัวคือเก่าจ้า โรยผักกระถินเรียบร้อยเนาะ เฮ็ดเองแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ มีอันผักสดแล้วก็ผักลวกจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ มาค่ะ ลงมือเลย ผักแบบหลายเต็มถาดคือเก่า คะน้าหวาน บาด เมนูโปรดจ้ะพี่น้อง ผู้ใดลองเมนูแล้วรับรองว่าติดใจจ้ะพี่น้อง ตีกี้ก็บ่เคยกินค่ะ มาเฮ็ดคลิปก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บ ลองปั๊บติดใจปั๊บนะคะพี่น้องค่ะ ออกบ่ได้เลยบัดนี้ เมนูนี้ต้องผักหลายๆจ้ะ ทั้งผักลวก ผักสด ได้หมด กุ้ง สะดุ้งน้ำฮ้อนแซ่บๆ ใส่ได้ทุกผักจ้ะ มักผักอิหยังก็ใส่ได้หมด แต่ว่าผักกันจองเนี่ย ขาดบ่ได้เลย เข้ากันแฮง ปลานัวคัก มาแล้วจ้ะเด้อ ผู้ใดอยากแซ่บๆ นำกันค่ะ มันเลอะก็อย่าว่ากันค่ะพี่น้อง บางเทื่อมันแนมบ่เห็นอยู่ในกล่องมันมืด พุ้นละ ตอนแบบใกล้จะลงตอนตัดคลิปพุ้นละจั่งเห็นมันเนี่ยติดปากติดมืออยู่ซั่น ขอโทษขออภัยค่ะ มดแดงกัดใต้ขา มื้อนี้ก็อยู่ป่าหน่อไม้คือเก่า ช่วงนี้เสียงกอหน่อไม้เพิ่นแบบลมพัดเพิ่นสีกันเนี่ย จ้ะ เสียงแบบธรรมชาติ <laughs> สมัยตะกี้เนาะ นอนนาเลย ข้างๆเถียงนาก็สิเป็นกอไผ่ กลางคืนนอนก็จะได้ยินอันลมพัดกับเสียงกอไผ่เพิ่นก็สิอันนั้นกัน ตำกัน ม่วน ผักอันมันบักหลายจ้ะพี่น้อง ยังเหลือในถุงอยู่เลยเนี่ย ลวกออกมา คะน้า ลวกรวมๆกันไป หวานจ่วยๆ กุ้งก็เลยนุ่มเด้ง อันนี้ไปลวกแล้วเลยจ้ะเด้อ บ่ได้กินดิบเด้อ ช่วงเฮ็ดคลิปแรกๆ มากินแบบดิบเด้อ อันนั้นก็มีป้าๆ น้าๆ หลายคนเพิ่นบอกว่ากินดิบมันบ่ดีเนาะ อันคะน้าเนี่ย เพิ่นบอกว่ามันเกี่ยวกับระบบอะไรอิหยังสักอย่างนี่แหละในร่างกายเฮา ระบบเผาผลาญมันสิบ่ดีบ่ หรือว่าจั่งใด ถ้าบ่ผิด ถ้าหนูจำบ่ผิดเด้อจ้ะพี่น้อง โดนแล้วล่ะ เพิ่นบอกว่ามันบ่ดีก็เลยแบบ ก็เลยเซากินจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าหนูกินแบบดิบนะ หนูว่ามันแซ่บดี แต่ว่าเพิ่นบอกเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ บอกแนวดีๆ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หนูก็เฮ็ดตามค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็แซ่บคือกันค่ะ บางอย่างหนูก็บ่ฮู้ คอมเมนต์บอกได้จ้ะพี่น้อง รับฟังทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าบางอย่างเนาะ อันที่เพิ่นให้เฮ็ด บางอย่างหนูก็เฮ็ดให้บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยนำค่ะ เฮ็ดให้เท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อ แซ่บคัก จักคำก่อนพี่น้อง นัวคักแหม มา อิ่มจ้ะพี่น้อง มันสวดถาดจุนพูน เหลือหน่อยเดียวบ่ว่ากันนะคะเด้อพี่น้องครับ กินเท่าที่แบบว่ากระเพาะเฮารับได้นั่นล่ะ กินแซ่บกินนัวนะคะพี่น้องคะ ผักหลายๆค่ะพี่น้องคะ เมนูอันขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกกุ้งสะดุ้งค่ะพี่น้องคะ แซ่บนัวคือเก่าค่ะพี่น้องคะ น้ำซาวเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง นี่ ใส่อันกับพริกขั่วพริกป่นหอมๆค่ะพี่น้องคะ ผักหลายๆเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ท่านใดที่เพิ่นให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิป หรือว่าบ่จบคลิปก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องคะ อันใดที่แบบว่ามีอิหยังดีบ่ดีก็สามารถแบบว่าอันคอมเมนต์บอกได้นะคะเด้อ หนูก็สิเก็บมาปรับปรุงในช่องให้ช่องมันดีขึ้นค่ะพี่น้องคะ นั่นละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้เกียรติติดตามนะคะเด้อ นั่นละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้ค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของหนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ